ทำไมมันถึงร้อนมากมายจริงๆเหลือเกินเหมือนถูกปิ้งในเครื่องปิ้งขนมปังเลยก็สองเท้าที่ฉันกำลังปั่นจักรยานบนทาง Asphalt ให้หยุดเหงื่อที่รินไหลนั้นไม่ได้เลย Wow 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 เป็นฤดูร้อนที่นานเกินไปเหลือเกินคงไม่ได้เจอเจอเธอนั้นยากจริงๆ ก็เลยอยากลงเล่นน้ำลองไปดูกันหน่อยดีไหมกระโดดน้ำดังซุ่มให้ชุ่มหัวใจ เมื่อเข้าหน้าร้อนที่ฉันรวดเร็วกะทันหัน ในตอนที่ฉันชอบใครสักคนนั้นควรจะทำยังไง จะมีวิธีไหนดี Oh my pumpkin! คนที่อยู่ตรงนั้นคือ pumpkin ของฉันนั่นไง ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ฉันจะได้เจอเธอ ตกใจจริงๆที่เห็นว่าเธอว่ายน้ำทำตัวไม่ถูกราวกับฉันมันยังเจอเงือกน้อยเลย Oh my pumpkin! มาคนดีของฉันมา ได้โปรดมองมาสักที ได้สบสายตาเธอแค่เพียงเสี้ยวนาทีก็ยังดี มาต่อเติมความสัมพันธ์ที่ดีกันทีละเล็กละน้อย ก็จะคอยถึงแม้เป็นเพียงแค่ฝัน เด็กๆที่เล่นน้ำกำลังสนุกสนานกันว่ายแข่งขันกันว่ายท่าผีเสื้อวนไป ฉันก็ได้รู้สึกเหมือนอยากทำเป็นเด็กๆดูบ้างได้ไหม จะไม่ยอมแพ้ใครจริงๆแน่นอน ทำให้ความรักแสนเราร้อนในสระว่ายน้ำยังลงยังไงดีฉันว่าการพบเจอครั้งนี้มาทำให้เป็นปาฏิหาริย์กัน You're my pumpkin! อยู่ไกลๆแต่แสนไกล pumpkin คนดีนั่นไง ใจมันเต้นเต้นเต้นรัวๆรู้สึกได้เลยที่เจอ แค่เห็นเธอนุ่งผ้าเช็ดตัวและพูดคุยกับเพื่อนของเธอริมสระน้ำมันก็ทำให้ฉันละลาย You're my pumpkin! ก็ก็มันน่าชอบเธอวาดฝันถึงเธอทุกที แค่วันนี้ได้พบได้เจอก็ฟินแล้วนะคนดี เก็บความทรงจำที่มีภาพเธอไว้คอยคิดถึงสักวันฤดูร้อนปีนี้ร้อนที่สุดเลย Oh my pumpkin! คนที่อยู่ตรงนั้นคือ pumpkin ของฉันนั่นไง ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ฉันจะได้เจอเธอ ตกใจจริงๆที่เห็นว่าเธอว่ายน้ำทำตัวไม่ถูกราวกับฉันบังเอิญเจอเงือกน้อยเลย Oh my pumpkin มาคนดีของฉันมาได้โปรดมองมาสักทีได้สบสายตาเธอแค่เพียงเสี้ยวนาทีก็ยังดีมาต่อเติมความสัมพันธ์ที่ดีกันทีละเล็กละน้อยก็จะคอยถึงแม้เป็นเพียงแค่ฝัน君は僕のパンプキン。